สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ครับผมสิมาเฮ็ดคอนเทนต์นะครับ
ครับผมก็ สวัสดีครับนะครับพ่อแม่พี่น้อง
มองทางน้ำผมนะครับน้ำไหลมานี่ครับ
ทุกผู้ทุกคนนะครับนะมื้อนี้ครับผมสิมาเฮ็ดคอนเทนต์นะครับสิมาเฮ็ด
น้ำ อาบน้ำเอียงของน้ำนี่ครับ
อ่างเก็บน้ำให้ไก่ให้เป็ดผมนะครับนะติดตามเบิ่งนะครับเด้อ
เพราะว่านานี้มันเป็นนา เป็นนา
เอานะครับเอามาลองใส่เบิ่งนะครับ พี่น้องครับ พอดีบ่นอนะครับเอาเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับนะ เดี๋ยวผมจะตัดไปเรื่อยๆนะครับเด้อมันแดดร้อนหลายครับพี่น้องครับ ติดตามเบิ่งเรื่อยๆนะครับ ไปยังไงนะครับนะ มาครับพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกันไกลๆครับผม นี่เลยครับเป็นยังไงครับ กะละมังเก่าๆนะครับ เอาไปตรงทิมนะครับนะ เอามาวางใส่เลยครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆครับผมพี่น้องครับ ให้กำลังใจผมนำนะครับเด้ออย่าลืมกด Subscribe และแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมนำนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจครับผม แดดก็แดดนะครับผมพี่น้องครับแดดสุดๆนะครับ ทั้งเสียงดังๆก็เป็นช่างนะครับเพิ่นมาติดตั้งกระจกติดตั้งอันนั้น ให้นะครับนะ เบิ่งนะครับ ครับผมตอนนี้ครับผมก็เฮ็ดร่องน้ำนะครับ เฮ็ดร่องน้ำให้มันไหลไปหาต้นบักนาวของผมนะครับ เพราะมันเป็นร่องน้ำเดิมของมันอยู่แล้วนะครับ ผมแค่เอากระมังมาใส่ตรงนี้นะครับเป็นที่พักน้ำนะครับให้เป็ดให้ไก่ผมกินนะครับ เราต้องเฮ็ดตามร่องเดิมมันนะครับพี่น้องครับ เบิ่งนะครับเด้อ สูตรใหม่ครับผมหรือว่าสูตรเก่ากับบ่ฮู้นะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะตัดไปเป็นระยะระยะนะครับนะพี่น้องครับ นะครับ นะครับ มือเละเบิดแล้วครับพี่น้อง นะครับนะ เดี๋ยวเราจะมาปล่อยน้ำใส่กันนะครับ อ่ะ คุณครับ ล้างน้ำครับ เดี๋ยวผมจะมาปล่อยน้ำนะครับ แป๊บนึงนะครับเด้อ น้องครับ นี่ครับ พอน้ำไหลมานะครับ สมมุตินะครับ สมมุตินะครับ มันก็สิมาไหลมาจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ไหลลงหั่นนะครับ นะครับนะ อ่ะ ปล่อยตรงๆ ก่อนตรงๆ เลยนะครับ อ่ะ บ่ค่อยเวิร์กปานใดครับ ซ่างมันนะครับเนาะ เอาแกะขัดไปก่อนนะครับนะ เป็นต้นแบบไปก่อนเนาะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้านะครับ นี่เอาสั้นๆ ครับ นี่นะครับ ตัวอย่างมานะครับ เป็นมาเบิ่งนะครับ นะครับ อันนั้นก็อย่าลืมกดซับสไครบ์และแชร์ กดกระดิ่งให้ผมนำนะครับเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เป็ดไก่จะได้มีน้ำกินแล้วนะครับ สวัสดีครับ แก้ว